และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Football Manager 26 ครับ ใน part ที่ 2 ครับ part ที่แล้วอย่างที่บอกไปเราได้เข้ามาคุมทีมแมนยูเซตระบบครับ แล้วก็ได้ทำการขายนักเตะคนแรกออกไป part นี้เราจะเสริมทัพเข้ามาบ้างครับ กับ budget ที่เรามีตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราว 49 ล้านปอนด์ดูซิว่าคนแรกครับเอเลียต แอนเดอร์สันครับจะเป็นไปได้หรือเปล่ากับการดึงเข้าสู่ทีมนะ ก่อนอื่นครับก่อนที่จะเซ็นเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าแอนเดอร์สันเนี่ยสามารถไปเปรียบเทียบกับนักเตะของเราในทีมได้ครับแน่นอนครับเราสามารถเอาแอนเดอร์สันเนี่ยมาทำการเปรียบเทียบกับนักเตะที่เรามีอยู่ในทีมได้นะอย่างเช่นผมลองเปรียบเทียบกับกาซิมิโร่ครับตอนนี้ถ้าเราดู status ตรงกลางครับกาซิมิโร่กับแอนเดอร์สันดูไม่ต่างกันแต่ว่าอายุต่างกันมากนะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แอนเดอร์สันดูจะดีกว่าเรื่องของการ passing ดูดีกว่าครับแล้วก็เรื่องของ vision ดูดีกว่า First Touch ดูดีกว่าครับเกมรับอาจจะยังดีไม่เท่านะแต่ก็ถือว่าพัฒนาได้อีกไกลถ้าเราได้ดูในส่วนของ attitude ครับหรือว่า status นะฮะสิ่งที่แอนเดอร์สันจะดูดีกว่าอย่างมากๆแบบเห็นได้ชัดก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลการจบสกอร์ดีกว่าเล็กน้อยการเล่น corner แล้วก็การเล่นฟรีคิกครับนอกจากนี้ในความนิ่งแอนเดอร์สันดูดีกว่าครับแล้วก็ในเรื่องของ work rate หรือว่าความขยันแอนเดอร์สันดูดีกว่าเยอะนอกจากนี้ในความเร็วความคล่องเนี่ยก็จะดีกว่าในเรื่องของความเร็วและความคล่องเพราะว่าอายุพี่แกยังน้อยกว่าคาเซมิโร่เราสามารถดูสถิติการเล่นได้ด้วยครับแต่ว่าเนื่องจากการแข่งขันยังไม่ได้เริ่มต้นครับเราก็เลยดูไม่ได้ว่าสถิติของทั้งสองต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าเราดูในส่วนของ role ครับจุดเด่นของคาเซมิโร่ครับมี2 role ครับก็คือ Defensive Midfield แล้วก็ Deep Lying Playmaker นะก็คือเป็นตัวคุมจังหวะหรืออาจจะเป็นตัวตัดเกมก็ได้จุดเด่นของเอเลียต แอนเดอร์สันนี่ก็จะเป็นเรื่องของ Box to Box Playmaker ครับก็คือเป็นสายวิ่งไล่สายตัดหรือว่าจะเป็น Defensive Midfield ก็สามารถเล่นได้นะข้อดีข้อเสีย2คนนี้ก็จะต่างกันแต่ผมเชื่อว่า แอนเดอร์สันน่าจะทำได้ดีนะถ้าเราดึงเข้าสู่ทีมได้ครับเอาล่ะผมมีเงินไม่เยอะครับลองดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่าเข้าไปที่ Action ครับและก็ไป Make an Offer กันสิ่งแรกครับก็คือเรามีเงินอยู่49ล้านเป็นเงินต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินต้นตรงนี้ผมจะลดลงเยอะๆครับเรียกว่าจะให้เงินต้นอยู่ราวๆ30ล้านครับเราจะทำเหมือนอัลอาลีครับที่ยื่นซื้อโอกาเต้ครับก็คือจะผ่อนจ่ายครับ12เดือน3งวดแล้วก็แบ่งจำนวนเงินสัก10ล้านครับทุกคนเราจะให้จำนวนเงินราวๆ15ล้านปอนด์ครับแบ่งเป็น3งวดในรอบ1ปีนะและก็ในส่วนของ mini goal ครับถ้าเกิดทำได้10ประตูเนี่ยเราจะให้นะครับเพิ่มอีกราวๆ 1.5 ล้านปอนด์แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นโบนัสต่างๆที่ถ้าเกิดแอนเดอร์สันทำได้นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะได้เงินไปครับนอกจากนี้นะครับผมในส่วนเปอร์เซ็นต์การขายครั้งต่อไปเนี่ยผมจะให้อยู่ราว 10% และต่อรองไม่ได้นะโอเคจัดไปครับทีนี้เราจะลองยื่น option แรกไปให้ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ดูก่อนว่าเขาโอเคกับ option นี้หรือเปล่าที่เราส่งไปให้นะจัดไป หนึ่งอย่างครับที่โดดเด่นมากครับในภาคนี้คือเขาได้ลิขสิทธิ์เต็มจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ นอกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยังมีลีกอื่นอีกมากมาย เรียกว่าความสมจริงแบบเต็มรูปแบบแน่นอนครับใน FM 26 ซึ่งอัปเดตครับย้อนความจาก part ที่แล้วครับ ล่าสุดเซคูโคเน่ครับกองกลางตัวรับก็ตกลงไปยืมตัวกับคาร์ดิฟเรียบร้อย อันนี้ก็ complete แล้ว น้องจะใช้เวลาไปยืม 1 ปีเต็มครับ ก็ถือว่าให้น้องได้ออกไปมี play time เล่นนะ การปล่อยยืมตัวก็สำคัญ และก็เรียบร้อยครับล่าสุดครับแฟรงก์เฟิร์ตก็ปิดดีลมาเลเซียได้ด้วยราคา 1 ล้านปอนด์นะครับ ถ้ารวม option ต่างๆเนี่ยก็อาจจะจบที่1ล้าน4แสนปอนด์นั่นเอง และก็ล่าสุดครับข่าวดีครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ตกลงนะครับผมกับทางด้านของดิวแอนเดอร์สันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูครับในส่วนขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เนี่ยค่าตัวจบแล้วครับเพราะว่าต้นสังกัดโอเค ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของค่าเหนื่อยกันต่อว่าเราจะต่อรองกับแอนเดอร์สันได้เท่าไหร่ทุกคนไปดูกัน ตอนนี้เรามาดูสัญญาส่วนตัวของเรากับแอนเดอร์สันนะ ถ้าดูทางซ้ายครับเขาก็จะมีค่าเหนื่อยบอกว่าแอนเดอร์สันเนี่ยเคยรับกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ที่ 63,000 ถึง 73,000 อันนี้คือคาดการณ์มานะเอาละครับผมเข้าสู่การพูดคุยสัญญากันแบบเต็มตัวและทีนี้จะเป็นเรื่องของตัวเลขครับที่เราจะต้องพูดคุยสัญญาของแอนเดอร์สันแน่นอนครับเราจะลดในส่วนของค่าเหนื่อยของเขาลงมานิดนึงครับจาก 110,000 ปอนด์เป็น 100,000 ปอนด์ถ้วนนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ royalty bonus ครับให้ราว 5 ล้านปอนด์ agent fee เนี่ยอาจจะลดลงมานิดนึงครับเหลือประมาณ 900,000 แล้วก็เซ็นสัญญายาวที่ 5 ปี อันนี้เจ้าตัวขอมาด้วยนะ ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นโบนัสจิปาถานะ โบนัสลงเล่นได้ 20,000 โบนัส assist 15,000 ถ้าเกิดไม่ได้เป็นตัวสำรองจะต้องเสีย 5,000 กว่านะครับผม แล้วก็เงินเดือนต่อปีจะขึ้น 10%นู่นนี่นั่น ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมตกลงที่ค่าตัวเท่านี้และเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า และก็เรียบร้อยครับ โอเค เราสามารถที่จะปิดดีลกับแอนเดอร์สันได้เรียบร้อยด้วยค่าตัวราวๆนี้เลยครับ ผมรวมกับค่าเหนื่อยที่ผมว่าโอเคมากนะ และในที่สุดครับเราก็มาสรุปไปครับผมดีลของแอนเดอร์สันนะครับผมดีลนี้เนี่ยก็จะจบลงที่ราว 49.5 ล้านปอนด์ครับทุกคน แล้วก็บวกกับในส่วนของค่าเหนื่อยอยู่ราว 890,000 ถึง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ตกลงแล้วก็เซ็นสัญญากับแอนเดอร์สันเลยละกันนะครับผมเรียบร้อย และในที่สุดครับแอนเดอร์สันก็เข้าสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยครับทุกคนด้วยสัญญาค่าตัวที่ 45 ล้านปอนด์บวกกับ add-on รวมๆแล้ว 49 ล้านนะฮะแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปทำอย่างแรกกันก่อนครับก็คือให้เบอร์เสื้อของแอนเดอร์สันอย่างเป็นทางการก่อนนะป้าบเขาให้ เดี๋ยวมาดูซิว่าตอนนี้แอนเดอร์สันมีเบอร์อะไรให้เขาใส่บ้างครับ ดูซิมีเบอร์ 9 12 14 17 20 21 24 25 เฮ้ยผมว่า 24 ได้นะ เป็นเบอร์ของดาร์เรนเฟชเชอร์อ่ะผมเอาเป็นเบอร์ 24 ให้กับแอนเดอร์สันละกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนให้กับแอนเดอร์สันก่อนพี่แกจะได้สามารถลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะทุกคนจัดไปครับ เพิ่มอีก1หน่วย และก็ confirm เรียบร้อย และผมไม่รอช้าครับ มาที่แท็กติกปุ๊บ และผมจะเปลี่ยนกาซิเมโร่เป็นแอนเดอร์สันเรียบร้อยครับ อ่ะโอเค ซึ่งตอนนี้ครับเราเหลือเงินอยู่ราวๆ 14.75 ล้านปอนด์ครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเสริมตัวเข้ามาเพิ่มก็สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองพาทุกคนไปดูครับที่ Recruitment เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตลาดกลาง ซึ่งเราสามารถดูได้ว่ามีใครบ้าง นอกจากนี้เราสามารถที่จะกดฟิลเตอร์ได้ด้วยครับว่าเราจะเลือกตำแหน่งอะไรนะครับผมนักเตะที่ขึ้น transfer list มีใครบ้างไปดูซิ หรือถ้าเกิดเราอยากใช้เป็นดีลยืมก็ได้ครับ loan list ก็จะบอกว่ามีใครปล่อยยืมบ้างครับ สมมุติว่าผมอยากจะลองยืมแบ็คขวา มีแบ็คขวาคนไหน สามารถที่จะ เท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีลุยส์ไมลี่ครับเป็นกองกลางตัวรับวัย 19 จากนิวคาสเซิลตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ทรงดีนะ เฮ้ยผมชอบนะตัวเนี้ยถ้าปรับมาเล่นกลางรับ ผมว่าก็ไม่ขี้เหร่นะ ถ้ายืมมาใช้สัก1ปีก่อนก็จะเป็นการผลัดเปลี่ยนคู่กองกลางเลยนะ เดี๋ยวเราลองยืมดูก่อนสิว่านิวคาสเซิลเขาจะยอมหรือเปล่าครับ ถ้าได้มาผมว่าก็เสริมกองกลางได้อีกหนึ่งนะ ไปที่ในส่วนของ make offer ครับ loan option นะครับ มาดูในส่วนของหน้ายืมตัวครับ อันนี้ก็สำคัญนะ เราจะจ่ายเงินให้กับเขาเนี่ยราวๆ 100,000 ปอนด์ครับ เป็นค่ายืมก็ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะ แล้วก็ในส่วนของค่าเหนื่อยครับแบ่งจ่ายกัน 50-50 แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยเราก็จะต้องเสีย 80%นะ ขอยืม 1 ปีครับ แล้วก็ในส่วนของ Pay Time เนี่ยผมให้เป็น regular starter แล้วกัน ถ้าเกิดเป็นนักเตะสำคัญก็จะต้องลงทุกเกมทุกนัด มันก็จะไม่ค่อยโอเค เอาล่ะไปและก็ล่าสุดนะครับผมในรายของลุยส์ไมลี่นะครับผมเขายอมให้เราเนี่ยยืมตัวเรียบร้อยครับจากนิวคาสเซิลนะ ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างโอเคครับ ในส่วนตัวไมลี่เนี่ยตกลงที่จะย้ายมาอยู่แมนยู1ปีนะ ซึ่งโอเคจัดๆ และก็ล่าสุดนะครับผมไมลี่กำลังจะเข้าสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการโดยฐานะนักเตะยืมตัว 1 ปีครับทุกคนเราก็ตอบตกลงเรียบร้อยโอเค ถ้าดูไม่ผิดครับเกมถัดไปเนี่ยผมจะเจอทีมอย่างเอสโมนาโกที่บ้านนะทุกคนเอาล่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปถึงนัดจริงนะครับเราจะปรับเปลี่ยนนะครับผมนักเตะตามที่เราต้องการก่อน เดี๋ยวเมนูเนี่ยผมจะให้ไปสำรองก่อน ผมจะให้เป็นไมลี่ครับโอเค ผมจะลองให้ไมลี่ครับยืนคู่กับแอนเดอร์สันไปเลยครับเรียกว่าเป็นการประเดิมนักเตะใหม่ ซึ่งแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในส่วนของการตั้งแท็กติกกันเล็กน้อยครับทุกคน ในส่วนของการเซตแท็กติกนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเราจะเซตให้เป็น ball playing goalkeeper ครับทุกคนออกบอลได้ ในส่วนของดาโลเนี่ยเราจะให้เป็น full back ครับ แล้วก็เซนเตอร์โยโรกับมาไทเดลิสเนี่ยจะเป็น ball playing ทั้งคู่ ส่วนกลางรับครับเราจะตั้งให้แอนเดอร์สันเนี่ยเป็น defensive midfield ครับ แล้วก็ไมลี่เนี่ยเป็น deep lying playmaker ส่วนเอบิโมครับจะเป็นในส่วนของ inside forward ขวาและ inside forward ซ้ายจะเป็นมาเทียสคุนยาส่วนกองกลางตัวรุกจะเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมเราจะให้เล่นเป็น free role เบนจามินเชสโก้ครับเป็น Target Forward นั่นเองครับ แน่นอนครับก่อนที่จะไปเริ่มเกมแรกครับเรามาเซตในส่วนของ Balance Mentality กันก่อนครับเราจะเน้นให้ทีมเนี่ยเล่นเกมบุกนะเราจะตั้งเซต Mentality ไว้เลยว่าเราจะเล่นเกมบุกครับก่อนแข่งเกมแรกครับเราสามารถมาดูได้นะครับผมว่าทีมตรงข้ามของเราเนี่ยเล่นแผนอะไรกองหน้าเขาจะใช้หน้าคู่อย่างบิเร่แล้วก็บาลกุลครับทุกคนถือว่าเป็นกองหน้าสายเร็วทั้งคู่นะซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะรับมือได้อยู่นะฮะเอาละครับผมเดินหน้าเข้าสู่การจัดทัพเกมแรกกับโมนาโกนะอย่างที่บอกครับเราเซตแผนการไว้ทั้งหมดทั้งตัวจริงและตัวสำรองผมว่าชุดนี้ไม่น่าจะแยกนะครับผมเข้าสู่ช่วงของการ warm up ครับในเกมนี้กับ AS โมนาโกนะนี่ค่อนข้างตื่นเต้นครับเป็นเกมแรกของเราด้วยครับทุกคนและนี่คือ team sheet ครับที่ออกมาทั้ง2ทีมครับทีมเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวจริงและที่น่าสนใจก็คือทั้งเอเลียต แอนเดอร์สันครับและก็ไมลี่ได้ลงตัวจริงด้วยในเกมนี้ครับก่อนเกมครับเกมนี้เนี่ยเราจะพูดคุยอะไรดีครับกับทีมของเรานะผมมองว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยลงไปเล่นให้ดีที่สุดครับและก็ให้สนุกในเกมนี้ครับเราไม่ได้ซีเรียสมากกับผลการแข่งขันแต่อยากให้เล่นได้แบบสนุกสุดมันไปก่อนครับเอาละครับนี่คือ line up ของฝั่งแมนยูไนเต็ดครับ 4-2-3-1 ครับและนี่คือ 3-5-2 ของ AS โมนาโกและทั้ง2ทีมเดินลงสนามเรียบร้อยครับอย่างที่บอกไปครับภาคนี้ กราฟิกดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็สนามบางสนามเนี่ยก็เป็นสนามจริงด้วยครับแล้วก็ movement ต่างๆดูจะดีขึ้นนะครับผมกว่า FM ภาคก่อนๆนะเอาละครับผมเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเกมจริงๆครับผมขอหยุดไว้แป๊บหนึ่งเราสามารถที่จะไปด้านมุมขวาบนครับทุกคนที่ฟันเฟืองและเราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของ Camera Broadcast ได้ใครชอบมุมกล้องไหนสามารถเลือกมุมกล้องนั้นได้เลยครับแต่ส่วนตัวผมชอบ Tactical นะมองง่ายดีและไฮไลท์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้เกมเล่นนานๆดู full game เลยก็ได้ครับทุกคนก็จะเล่นเรื่อยๆยิงออกยิงเข้าเขาก็จะ run ไปเรื่อยๆครับตาม full game แต่ถ้าเกิดใครอยากจะคัดช็อตเด็ดๆเข้ามาครับเราก็สามารถไปที่ Extend ได้หรืออาจจะเป็นในส่วนของ key ก็ได้ครับถ้าเกิด key เนี่ยก็จะเป็นจุดสำคัญจริงๆอย่างเช่นการยิงแล้วก็มีเซฟอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจุดที่เขาคัดไฮไลท์มาให้ดูครับแต่ผมจะเลือกเป็น Extend แล้วกันเพราะผมอยากเห็นอะไรครับมา เดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับโมนาโกกับแมนยูไนเต็ดครับ ดูเกมนี้ค่อนข้างที่จะ แมนยูรัดกุมครับไม่ได้บีบ press หนักมากครับวาเดอร์สัน speed ขึ้นมา วาเดอร์สันหักเข้ามาแล้วย้อนยิงเข้าซองของลัมเมนนะอย่างที่บอกไปครับพอมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเป็นเกมที่อยู่กลางสนามซะส่วนมากเนี่ยเขาก็จะตัดเป็น short script ให้กับเราครับมาดูจังหวะนี้ครับโมนาโกได้ขึ้นก่อนแล้ววาเดอร์สันเนี่ยเจาะทางฝั่งลูกชอ2ครั้งเลยครับแล้วลูกชอสกัดขึ้นมา แม่ยังเป็นฝั่งของโมนาโกครับที่เล่นเกมรุกได้ดีอยู่ครับมาวิซ่า ฝากเข้าไป อาคริอุสมาที่บาลกุลบาลกุลหมุนก็มาฝากมายิงแล้วลาเมนปัดโอ้โหเกือบไปโอ้โห แม่ตัดมาแมนยูเกือบโดนครับ แล้วตัดมาอีกช็อตหนึ่งครับทุกคน บอลอยู่ที่ฮาเดสกี้ครับขว้างด้านขวามา วานเดอร์สันอีกแล้ว แม่เขาเป็นวิงแบ็กที่ เติมได้ดุจริงครับเกมนี้วานเดอร์สันฝากเข้ามาช่องนี้แล้วหลุดเข้ามายิงติดบล็อกไปโอ้โหเกือบครับแมนยู ดาโลครับเอ็มวิโมฝากมาอเดสันเคาะไม่ดีแต่ยังเก็บมาได้แล้วไมลี่ฝากมาที่คุณย่ายิงไกลโอ้โหข้ามคานไปเยอะมากฮะ ระหว่างนี้ครับการแข่งขันก็โอ้โหเรียกว่าอยู่กันอย่างเมามันครับ การครองบอลของแมนยูดูจะดีกว่าโมนาโกนะ รับตัดมาอีกหนึ่งไฮไลท์ครับตอนนี้เป็นชุ่มของโมนาโกที่บริเวณกรอบเขตโทษแมนยู คุณย่าครับตัดมาได้แล้วจะมีโอกาสสวนกลับคุณย่าเลี้ยงขึ้นมารอตัวเติมครับคุณย่ายิงไกลแล้วโอ้โหมีไกลยิงไกลเกือบ40หลานะโอ้เอาเรื่องจัดๆเสียบอลไปแล้วครับทางด้านของ เอสโมนาโกครับข้ามฟากมาลุกชอ แมนยูถือว่ากล้าเซตบอลนะชุดนี้ถือว่าใช้ได้ครับ บูโน่เคาะมาเอบิโมออกมาที่ดาโลครับฝากเข้าไปตัวกลางที่ไมลี่เคาะมาโอ้แล้วดูครับคู่กองกลางทำได้ดีแล้วสาดขึ้นมาเชสโก้จับได้แล้วยิงเป็น 1-0 เอาโอ้ล้ำหน้าอีกแล้วโอ้โหแมนยู เก็บได้ครับตรงกลางซากาเลียแล้วเป็นโมนาโกครับ จังหวะนี้บูโน่ไปแย่งมาได้สวยลูกช่อแมนยูเริ่ม cover บอลกลับมาได้เร็วขึ้นแล้วมีโอกาสได้บุกมากขึ้นครับคุณย่า ลูกช่อ cross early มาแล้วคุณย่าจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยโอ้โหไม่พลาดแล้ว แล้วเป็นลูกชอครับแม่ ยกมาให้คุณย่าลูกนี้สวยมากครับดูครับลูกเก่งของลูกชอครับจังหวะ early cross เนี่ยแล้วคุณย่าสอดเข้ามาใน half space พักอกบอลลงแล้วดูครับจังหวะนี้ แปได้ซ้ายเข้าไปแบบสวยๆเลยครับแมนยูขึ้นนำโมนาโกไปแล้ว เอาละทดเวลา1นาทีในครึ่งแรกครับและเกมก็จบลงเรียบร้อยครับนี่คือสถิติในครึ่งแรกครับโอกาสยิงของทั้งสองทีมเนี่ยแมนยู9ครั้งโมนาโก5ครั้งครับแล้วก็เข้ากรอบเข้ากัน3ครั้งค่า XG เนี่ยสูสีกันมากครับส่วน corner เนี่ยแมนยูน้อยกว่า1ครั้งครองบอลแมนยูก็เยอะกว่านิดเดียวครับก็ถือว่าครึ่งแรกแมนยูเล่นได้ดูดีนะ เอาละครับมาครึ่งหลังครับจังหวะนี้แมนยูโดนฉกครับบาโลกุลฝ่าไปที่อาคริอุสแล้วยิงฉลับออกไปครับ บูโน่ ฟาเนสจะวิ่งเข้ามา เปิด cross เข้าไปเสา2แล้วมงย้อนแล้วปั๊มเรียบร้อยครับโอ้โหเชสโก้แม่สูตรแมนยูได้ผลครับย้อนไปเสา2ตบกลับมาและเสาแรกเชสโก้มงได้ดีครับแม่ถือว่าโค้ชของเราแนะนำมานะสตาฟอ่ะเขาบอกว่าเล่นเสา2ดูดีกว่าและใช้ได้ครับแม่ตามแผนเลยครับโอ้โห เป็น 2-0 ครับในเกมนี้ บูโน่ครับสาดเสาไกลไปและซาลิซูมงออกมาได้ก็เรียบร้อยเลยครับผมจบเกมครับ90 นาทีแมนยู2ครับไอซ์โมนาโก1ครับแล้ววันนี้เราทำได้ตาม job นะ ผมว่าในเกมแรกครับทางด้านของแอนเดอร์สันเนี่ย ผมว่าเล่นได้ดีนะ ในตำแหน่งกองกลางตัวรับครับ ผมว่าใช้ได้เลยครับ พี่แกเก็บไป 6.9 เรตติ้งนะ ส่วนหนึ่งคนครับ คือทางด้านของไมลี่ครับตัวนี้ผมว่าเล่นดีนะ 7.0 เรตติ้งครับ เรตติ้งสูงกว่าเอเดนแอนเดอร์สันด้วยในเกมแรก การยืมตัวมาเล่นให้กับแมนยูในฐานะกองกลางตัวรับครับ เฮ้ยผมว่า <laughs> ทรงดีเหมือนกันนะ ฟอร์มหัวตั้งด้วยฮะ แน่นอนครับ ถ้าเรามาที่ Player Database เนี่ยก็คือการดูโดยรวมครับของนักเตะในตลาดนักเตะนะ แต่ว่าถ้าเราไปดู Player Recommend ครับ Player Recommend เนี่ยหมายความว่าสตาฟของเราหรือว่า scout เนี่ยส่งออกไปแล้วเขาก็ส่งเหมือน report กลับมาว่า เฮ้ย คนนี้น่าสนใจที่จะเข้าสู่ทีมเราไหม อย่างเช่นโจนกาเซียจากบาร์เซโลนาเนี่ยผู้รักษาประตู ถามว่าเป็นประตูที่น่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจแต่ว่าเรามีลาเมนแล้วไง ถ้าเราไม่สนใจเราก็กดทางด้านของ Discard Report ไป คนใหม่ก็จะเข้ามาเรื่อยๆครับ ถ้าเราสนใจใครก็แค่กดติ๊กถูกตรงนี้ แต่ถ้าไม่สนใจเราก็กด Discard Report ไป สุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดใครอยากเล่น FM 26 นะครับผมก็จะมีรองรับหลายแพลตฟอร์มนะ ไม่ว่าจะเป็น PS5 ครับ Nintendo Switch Xbox และก็ PC ครับผ่านทาง Steam รวมถึงถ้าเกิดใครอยากเล่นผ่านมือถือครับก็สามารถเล่นได้ผ่านทาง Netflix Game นะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดและเล่นกันได้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Netflix นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากเป็นผู้จัดการทีมแบบมืออาชีพ ไปโหลดเล่นกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม และเจอกันใหม่ครับ